พี่น้องตื่นตาตื่นใจนำเฮาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้วเห็ดปวก ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาหาเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมานหมานพี่น้อง กำลังแตกดิน กำลังพ่นดินขึ้นมานี่ นี่ ป๊าดโถ แม่นเบิดเลย ป๊าด ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ออกจุ่มเดียวเลย ในเหง้าอันนี้ งามแท้งามว่า โอ้ ออกไปฮอดในพุ้น ป๊าด เก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ย่านมือที่สามมาแย่งเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโถ มันงามนะ เบิ่งอีกก่อน แตกฮอดพุ้นบ่ ป๊าดโถ พี้ ป๊าด ทางเหง้านี่พี้ พี้ งามแท้งามว่าจ้า ได้เวลาแล้วบัดนี้ ได้เวลางัดแล้วพี่น้อง ค่อยดึงขึ้นมาเพื่ออยากได้ขามันเนาะ งามอีหลีป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ฝากเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเก็บนำกัน ดอกมันงามแท้ๆ นี่ กำลังแตกดินขึ้นมา ขอบคุณทุกคำรับชมเนาะ ทุกการรับชม ทุกการเบิ่งคลิปให้ อุ้ย เสียดายเด้ หักจ้อย ตัวใดหักกะอย่ามัน ส่องเบิ่งพัดเอิดว่ะ คืองามแท้ จุ่มนี่ คือคันแม่นคนก็ได้ กำลังขึ้นใหม่ กำลัง งามแท้ งามว่า เก็บซ้าแน่ เพราะว่าอยากได้ขามัน เฮาก็บ่ได้เฮ็ดจนว่าถาดปวกมันแตกเนาะ มันเข้ามายากก็เลยบ่ได้เอากะต่าเข้ามาเด้อ เก็บแบบนี้เลย กองไว้ เพิ่นว่าอย่ากองไว้ ย่านมันบ่ออก อย่ามัน เอาที่ความสะดวกของเฮาดีกว่าเนาะพี่น้อง โอ้โถ ความงาม เก็บไว้กินช่วงดำนาเนาะ กินบ่เบิดก็แช่ตู้เย็นไว้ บ่ได้ขาย เขาเจ้าขายกันโลละ 250 <coughs> โอ้ย งามแท้ <coughs> ย่านคนมาพี่น้อง ปากดังบ่ได้ ป๊าดโธ่ งามแท้งามว่า ป๊าดโธ่ อยู่ทางใน ป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้อง ป๊าดโธ่ จุ่มเดียว พอแกงหนึ่ง จุ่มนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งหาหมู่มัน เอาเสียมมาก่อน เสียมแล้วก็จักหล่อนในไสดอก พี้ ตัวนี้บ่ออกบ่เนาะพี่น้อง แต่ออกอยู่เด้ ป๊าดโธ่ ได้มาพบมาพ้อ หาหมู่มันอีกก่อนเด้อ สะออนเนาะ เห็นแล้วก็สะออน เฮานะมักแท้ๆ ในการหาเห็ดปวก มักสุดใจเลย ได้ข่าวเห็ดปวกนี่อยู่บ่ได้เลย ต้องมาหาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม ข้างทางนี้ก็ออกเด้อพี่น้องเด้อ กำลังแตกดินขึ้นมา ป๊าดโธ่ ด้ามเสียมเฮาไปถืกงามงามทางนี้ก็ได้ โอ้ พี่น้อง กำลังพ่น เนาะ ตอมันเบิ่งดู ตะปุกติ๊กปิ๊กอยู่ แม่นบ่จักนี่ แม่นพี่น้อง แม่น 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 ไงก่อนเด้อจักบาท อ๋อ แต่ซุมนี้สิบ่ได้อันนั้นมันปานใดดอก ยังอยู่หกคือเก่า เคลียร์ไปเพราะว่าถืกแตกปัวโลด ว่ะ เห็ดปวกแล้วขนาดนั้น แม่นอีหลี นึกว่าเพิ่นสิออกแต่เท่านั้น มาแล้วบ่แม่นจ้ะ ออกไปทั่ว มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ พี้ ป๊าดโธ่ มันออกมาฮอดพี้ ซุมนี้สิดอกบ่ใหญ่เท่าทางนั้น วางได้นี่เก็บมาน่ะดอกใหญ่ เห็ดปวกออกแต่หัวปี อุ้ย คือดินบุมบับบุมบับแท้ พี้ พี้ กำลังแตกขึ้นมา แม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง คิดว่าเนาะ พี้ พี้ ปรับเขาเจ้าบ่เห็นเนี่ย เขาเจ้าก็มาหาอยู่ แต่ว่าโชคดีนะเป็นของเฮาแหละเนาะ ดวงไผดวงมัน บ่ติกัน หากะหลายตา หากะจริงอยู่ แต่ว่าอยู่ที่ว่าหาคักบ่คักหั้นนะ เฮาได้หาคักก็สิเห็นคักแน่ กำลังพ่นก็มี เด้ กำลังแตกดินขึ้นมา มันเอาง่ายอยู่ บ่ต้องเอาเสียมดอก ยังเป็นลูกขาดอยู่ ย้านคนอื่นมาลำ ต้องเก็บเอาให้เบิด พี้ พี่น้อง ยังบ่หมดแต่เท่านั้น พี้ พี้ เจ้ามาเบิ่งทางพี้ ใช่แหละ พี้ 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 ป๊าดโธ่ พี้กำลังแตกดินขึ้นมา แม่นบ่ทางนี้ พี้ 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 แต่ว่ามันเข้ายากอยู่ โธ่ งามเด้ งามงาม อยากให้พี่น้องมาเก็บซอย หมุนจนว่าเลือดหัวสิออก หมุนป่าเข้ามาเก็บ เพื่ออยากให้พี่น้องเบิ่งนำ มือหนึ่งก็เก็บ มือหนึ่งก็ งามแท้เนาะ อ๋อ โธ่ เก็บรอบนี้ก็ได้ ได้หลายเติบ ตื่มใส่กันก็เกือบโลพอแล้วนี่ รวมโชคดี โชคดีโชคหมาน เห็นแต่ช่องคนอื่นได้ โอ้ย เห็นเขาแล้วก็สะออนได้ เขาคือดวงดีแท้เนาะ เว้าเข้ากัน บัดเจ้าของไปเท่าใดก็บ่ได้ว่ะ นี่บาดนี้เพิ่นมาให้ละ เพิ่นมาได้แล้วบาดนี้ หลายเติบ มีแต่ดอกจุ่มๆ มีแต่ดอกงามๆ งามไหมซั่นนี่ค่ะ แกงหน่อไม้รวยๆ หรือว่าเอาไปผัด เอาผัดเป็นกะเพราเห็ดปวกเนาะ ไปผัดก็แซ่บ แล้วแต่ผู้สิต้มสิแกง เก็บไปใส่หม้อมันก่อน ถ้าได้อีกก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก ถ้าบ่ได้ก็เบิด <laughs> เบิดส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ